ก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวอเมริกันนั่นก็คือ Super Bowl เอ็น เอฟ แอล นั่นเองครับผมด้วยชัยชนะของ Kansas City Chiefs นะที่ชนะไปด้วยสามเอ้ยยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง นะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่สุดมันพอสมควร แต่ ถามว่าผมเชียร์อะไรนะครับ ผมเชียร์ forty-niner นะ ชอบมวยรอง มวยรอง ชอบแบบกองเชียร์น้อยๆ อะไรประมาณนี้ผมชอบทีมแบบนี้ แต่ผมไม่มีทีมเชียร์ไหนมันเป็นหลักเป็นแหล่งหรอก และตลอดทั้งฤดูกาล เอ็น เอฟ แอล นะครับเอ่ออเมริกันฟุตบอลเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูเลยจนกระทั่งมาดูซูเปอร์โบว์ครับ เพราะมันเป็นมหกรรมกีฬาครั้งใหญ่ก็เอาสักหน่อยนะ ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทย ซะส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้ติดตามทั้งฤดูกาลหรอกอาจจะแบบดูสกอร์อะไรพวกนี้แต่ว่า ก็อาจจะดูซูเปอร์โบว์แมตช์เดียวเลย เพราะว่าการแข่งขันกีฬาอเมริกันนี่มันถ่ายเช้านะครับ แบบ โอ้โห ตีห้าหกโมงอะถ่ายช่วงนี้อะค่อนข้างที่จะเช้าพอสมควรนะครับ หลายคนก็อาจจะทำอย่างอื่นกัน โดยรูปเกมนะครับ Kansas City Chiefs นี่เปิดมาไม่ดีเลย ช่วงครึ่งแรกนะครับ ก็ทำได้แค่สามแต้มอ่า แล้วพอเอ่อ มาเจอ forty-niner นะที่มาดีกว่าในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่า Chiefs เนี่ยมันช่วงมาดีช่วงเอ่อปลายปลาย quarter ที่สองหรือคือปลายครึ่งแรกนะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็แบบมาเรื่อยๆ ซึ่ง ไอ้ไอ้ที่จริงนะครับ รูปเกมนี่มันไม่ได้สูสีเลยนะ เออ สกอร์เหมือนจะสูสีนะครับ แต่รูปเกมนี่มันไม่ได้สูสีเลย เพราะว่า หลังจากที่ช่วง เอ่อ เอ่อ อะไรวะ ปลายครึ่งปลายครึ่งแรกอะช่วง quarter ที่สองปลายปลายอะมันก็แบบ ผมดูแล้วว่า Chiefs นี่น่าจะแชมป์แน่นอน เพราะว่า forty-niner นี่มันแบบช่วงหลังๆมันมันเอาไม่อยู่อะโดยมันเอาทีมอีกฝ่ายไม่ค่อยจะอยู่เขาไอ้พวกทีมรับอะมันมันเอาอีกฝ่ายไม่ค่อยอยู่นะครับ ถึงแม้อ่าคนพากย์จะบอกว่าอู้รูปเกมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ผมดูแล้วผมผมมั่นใจเลยว่า Chiefs ชนะแน่นอน ผมมั่นใจเลยเพราะ ไอ้ที่บอกสกอร์ดูสูสีอะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ไม่บอกว่า Chiefs ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นการแข่งขันจริงจังผมจะคิดว่า Chiefs เนี่ยมันเป็นแบบ เอ้ย ไหนๆอ่ะกีฬา ตั๋วแพงแล้ว เอาสักหน่อยนะ ค่าตั๋วนี้แพงมากนะครับ Super Bowl เห็นว่าต้องมีแสน up อ่ะสามแสนเลยนะครับ กว่าจะซื้อได้ครับ แมตช์นี้นี่ และตั๋วขายหมดด้วยนะ เออเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่เชื่อนะครับ ผมก็จะคิดว่าไอ้ Chiefs เนี่ยมันน่าจะแบบฮั้วกันกับ ฝ่ายจัดการแข่งขันบอกว่า เอ้ยนะเอาสักหน่อยนะ แบบ เออ แล้วเดี๋ยวต่อให้พวกมันก่อนเอาเกมสูสี แล้วแล้วผมจะแซงช่วงท้ายเลย ซึ่งถ้าเกิดมันไม่บอกเลยผมผมก็คิดเป็นทางนั้นนะ แต่ผมดูแล้วมันมันแน่นอนต่อให้แบบ ใครจะเป็นคิดว่า forty-niner เป็นต่ออะไรนู่นนี้นะผมไร้สาระ ผมบอกไปเลยไอ้ไอ้นี่แหละไอ้ Chiefs เนี่ยมันชนะแน่นอนหลังจากดู quarter ที่สองไปปลายแล้ว หลังจากนั้นมันก็มาเรื่อยๆครับ ต่อให้แบบมันจะมีแบบสะดุดบ้าง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมก็ดูแล้วว่า Chiefs ชนะแน่นอน โดยเฉพาะต่อ overtime นะครับ มันก็ล่อ overtime ทั้งหมดเลยนะ ก็คือกติกา overtime นะครับ มันจะเป็นกติกาประเภทแบบว่า ใครทำ touchdown ได้ก่อนคนนั้นชนะ แต่เผอิญเผอิญ forty-niner มันเสือกทำไม่ได้ ไอ้ Chiefs นี่มันเสือกทำได้แล้วมันก็ทำได้ในช่วงหมดเวลาพอดีครับ เรียบร้อยสร้าง story ซึ่งเอ่อเทเลอร์สวิฟก็อาจจะได้กอดกับแฟนๆนะครับ ไอ้แฟนของตัวเองแล้วก็ ฉลองไปด้วยกัน ขวัญใจคนทั้งโลก ซึ่งไอ้กล้องนี่มันตัดเทเลอร์สวิฟบ่อยมาก ซึ่งเทเลอร์สวิฟนะครับเป็นแฟนของนักกีฬาที่มีชื่อว่าเคซี่ของทีม Chiefs นะครับ แล้ว ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ แต่อีกกรณีหนึ่งมาโฮมมาโฮมอ่า quarterback เมียแก จับอยู่ครั้งเดียวเทเลอร์สวิฟจับอยู่เจ็ดครั้ง โอ้โห นักไอคนอื่นๆทั้งบียอนเซ่เดียวโดดิคาปิโออะไรพวกนี้จับอยู่คนละครั้งเทเลอร์สวิฟจับไปเจ็ดแปดครั้งอะครับ โอ้สนาขนาดนั้นเลยนะ โดยเลือกอย่างที่ผมบอกไปครับก็คือว่าถ้าเกิดใครได้ดู quarter ที่สองนะครับ ปลายๆอ่ะ เออช่วง quarter ที่สองอ่ะรู้เลยใครชนะ และมันผมก็เป็นอย่างนั้นผมเดาถูกทุกรอบเลยบอกว่าไอ้นี่มันจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ตอนไอตอนที่เขาบันบอกผมคิดไว้เลยอยู่แล้วว่า ไอ้ forty-niner นี่มันทำ touchdown ไม่ได้ในช่วง overtime นะเพราะว่าเรียบร้อยมันโดนสวน มันมันอย่าไปผมจะบอกว่ามันอย่าไปไว้ใจทีมรับขนาดนั้น เพราะว่าทีมรับมันนะ ไอ้ไอ้ที่เห็นไอ้ที่เห็นมันรับได้มันเป็นภาพลวงตา มันอันที่จริงมันไม่ได้รับได้เลย มันเป็นแค่ ภาพลวงตาภาพเสมือนเขาอ่อนให้ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ดูก็รู้แล้วว่ามันเน่า ทีมรุกมันก็แบบไม่ค่อยเอาจริงเนี่ยจะผ่านเวลาแล้วมันก็แบบยังไงอะโดนคู่แข่งเรียบร้อยครับสมน้ำหน้าทีมกูเอง ทีมที่ผมเชียร์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นหรอก ก็ Super Bowl ครั้งที่ ห้าสิบแปด นะครับชัยชนะไปของ Kansas City Chiefs สร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมที่ อ่าทำ อ่า Super Bowl ได้นะครับ ได้แชมป์ Super Bowl สองครั้งติดต่อกันในรอบ เก้าสิบ ปีนะเอ็มบอกว่า สิบเก้า ปีนะครับถือว่านานอยู่พอสมควรนะสำหรับทีมซูเปอร์ Super Bowl นี้ครับ แล้วก็มาโฮมเนี่ยเขาฝันว่าจะได้เป็นราชันแห่งสนามคนถัดไปนะครับ ต่อจากทอมเบรดี้เออ นะ ได้ได้ไป เอ่อเท่ากับว่าแคนซัสซิตี้นี่ในรอบ ห้า ปีนี่ ชิงไป สี่ ครั้งได้มา สาม นะครับ ไม่ธรรมดามาก โคตรไม่ธรรมดาเลย ก็อาจจะเป็นยุคใหม่ครับ แทนมหาเทพทอมเบรดี้ของเรานะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับทีมเอ่อผมแต่แต่ผมมั่นใจว่าคนส่วนใหญ่ในโลกน่าจะเชียร์แคนซัสมากที่สุดนะอ่ะอาจจะเป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ โดยเฉพาะต่างประเทศที่อ่าไม่ได้ดู Super Bowl เป็นจริงเป็นจังแต่อยากเชียร์ทีมเดียวกับเทเลอร์สวิฟอะไรประมาณนี้อ่ะ แล้วเห็นเทเลอร์สวิฟจับบ่อยหัวใจจะวายนะอะไรประมาณนี้นะ แต่ เอ่อผมรู้สึกว่าเดี๋ยวแถมนิดนึง ผมรู้สึกว่า half time show ของปีนี้นะครับ มันดูไม่ค่อยจะสนุกเท่าไหร่นะ เพราะว่า หรือว่าเราเคยเจออะไรที่มันพีคๆมาแล้วว่าอย่าง Lady Gaga อะไรแบบนี้อันนั้นหนุกมากครับ แต่มาเจออะไรแบบนี้ผมก็รู้สึกแปลกๆนะ หรือไอเจอห่วยสุดเลยนะ ตอน Maroon ไฟว์อันนั้นผมดูถ่ายทอดสดเลยนะครับ ก็นั่นแหละ อ่ะ ประมาณนี้แหละ หรือว่า